นักเรียนคะ จากคลิปที่แล้วเราได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับการหาผลลบโดยการตั้งลบ โดยไม่มีการกระจายกันไปแล้ว ในคลิปนี้ครูจะมาแนะนำการหาผลลบต่อจากครั้งที่แล้วกันค่ะ แต่ครั้งนี้จะมีการกระจายกันดูบ้างนะคะ การวิ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ปี 2024 มีจำนวนผู้วิ่งระยะมาราธอนทั้งหมด 87,495 คน และมีผู้วิ่งระยะมินิมาราธอนทั้งหมด 82,351 คน เอ๊ะ นักเรียนทราบไหมคะว่า ผู้วิ่งระยะใดมากกว่ากัน และมากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ นักเรียนลองสังเกตจากสถิติการวิ่งของบุรีรัมย์ในระยะทางต่างๆ ในปี 2024 กันดูนะคะ จะเห็นได้ว่าผู้วิ่งระยะมาราธอนมีทั้งหมด 87,495 คน และมีผู้วิ่งระยะมินิมาราธอนทั้งหมด 82,351 คนค่ะ จากข้อมูลนะคะ เราจะเห็นได้ว่าผู้วิ่งระยะมาราธอนมีจำนวนผู้วิ่งมากกว่าในระยะมินิมาราธอน หากนักเรียนต้องการทราบว่ามีนักวิ่งมากกว่ากันเท่าไหร่ ต้องนำจำนวนนักวิ่งระยะมาราธอนมาลบกับจำนวนนักวิ่งมินิมาราธอนค่ะ ซึ่งสถานการณ์นี้เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 87,495 ลบ 82,351 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เด็กๆจะหาได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องเขียนเลขหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าตัวตั้ง 87,495 เป็นเลขจำนวน 5 หลัก จะมี 8 อยู่ในหลักหมื่น เขียน 8 ในหลักหมื่นค่ะ 7 อยู่ในหลักพัน เขียน 7 อยู่ในหลักพัน 4 อยู่ในหลักร้อย เขียน 4 อยู่ในหลักร้อย 9 อยู่ในหลักสิบ เขียน 9 อยู่ในหลักสิบ และหลักหน่วยนะคะ 5 อยู่ในหลักหน่วย เขียน 5 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ ลบด้วย 82,351 มีจำนวน 5 หลักเช่นเดียวกันค่ะ 8 อยู่ในหลักหมื่น เขียน 8 อยู่ในหลักหมื่นค่ะ 2 อยู่ในหลักพัน เขียน 2 อยู่ในหลักพัน 3 อยู่ในหลักร้อย เขียน 3 อยู่ในหลักร้อย 5 อยู่ในหลักสิบ เขียน 5 อยู่ในหลักสิบ และ 1 อยู่ในหลักหน่วย เขียน 1 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ จากนั้นเริ่มลบจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับค่ะ ลบในหลักหน่วยนะคะ 5 หน่วยลบ 1 หน่วย จะได้ 4 หน่วยค่ะ เขียน 4 ลงในหลักหน่วยนะคะ หลักสิบ 90 ลบ 50 จะได้ 40 เขียน 4 อยู่ในหลักสิบค่ะ หลักร้อยนะคะ 400 ลบ 300 จะได้ 100 เขียน 1 อยู่ในหลักร้อยค่ะ หลักพัน 7,000 ลบ 2,000 จะได้ 5,000 เขียน 5 อยู่ในหลักพันค่ะ หลักหมื่นนะคะ 80,000 ลบ 80,000 จะได้ 0 หมื่นค่ะ นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเขียนเลข 0 ลงไปก็ได้นะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่า 87,495 ลบด้วย 82,351 จะได้ 5,144 ค่ะ ดังนั้นผู้วิ่งระยะมาราธอนจะมีผู้วิ่งมากกว่าผู้วิ่งระยะมินิมาราธอนอยู่ 5,144 คนค่ะ เอ๊ะ แล้วคำตอบที่ได้จะถูกต้องหรือเปล่าคะ เรามาตรวจสอบคำตอบกันค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ 5,144 บวก 82,351 จะได้เท่ากับ 87,495 ซึ่งผลลบบวกตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น 5,144 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
สถานการณ์ที่ 2 นะคะ ครูต้องการปล่อยปลาดุกทั้งหมด 1,550 ตัว กรมประมงจัดให้แล้ว 1,335 ตัว ครูต้องซื้อปลาดุกเพิ่มอีกกี่ตัว
นักเรียนจะหาจำนวนปลาดุกที่ครูจะต้องซื้อเพิ่มทั้งหมดได้อย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะหาคำตอบได้โดยใช้วิธีการลบนะคะ ซึ่งจากสถานการณ์นี้เราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 1,550 ลบ 1,335 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ จำนวนใดเป็นตัวตั้ง และจำนวนใดเป็นตัวลบคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวตั้งเป็น 1,550 และตัวลบเป็น 1,335 ในการหาผลลัพธ์ ก่อนอื่นเลย เราจะต้องเขียนตัวเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนนะคะ ซึ่งจะได้ดังนี้ค่ะ จากนั้นเริ่มลบทีละหลักกันเลยค่ะ ขั้นที่ 1 หลักหน่วยลบด้วยหลักหน่วย 0 หน่วย ลบ 5 หน่วย นักเรียนจะเห็นว่า 0 หน่วยเป็นตัวตั้งที่น้อยกว่า 5 หน่วยที่เป็นตัวลบ ดังนั้นเราจะต้องกระจายหลัก 10 มา 1 10 1 10 คือ 10 หน่วย เมื่อรวมกับ 0 หน่วย เป็น 10 หน่วย ในหลัก 10 กระจายมาแล้ว 1 10 จะเหลือ 40 นะคะ ในหลักหน่วย 10 หน่วยลบ 5 หน่วย จะเหลือ 5 หน่วย เขียน 5 ในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 ลบในหลัก 10 40 ลบ 30 จะเหลือ 1 10 เขียน 1 ในหลัก 10 ขั้นที่ 3 ลบในหลักร้อย 500 ลบ 300 จะเหลือ 200 เขียน 2 ในหลักร้อย
ขั้นที่ 4 ลบในหลักพัน 1,000 ลบ 1,000 เหลือ 0 พัน นักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องเขียน0ลงในหลักพันก็ได้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า 1,550 ลบ 1,335 มีค่าเท่ากับ 215 ค่ะ นักเรียนสังเกตผลลบที่ได้ด้วยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าผลลบ 215 บวกด้วยตัวลบ 1,335 มีค่าเท่ากับตัวตั้ง 1,550 ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า 215 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เด็กๆลองดูตัวอย่างต่อไปนี้กันนะคะ 12,482 ลบ 880 เท่ากับเท่าไหร่คะ เด็กๆบอกครูได้ไหมคะว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวลบ ใช่แล้วค่ะ 12,482 เป็นตัวตั้งและ 880 เป็นตัวลบค่ะ อันดับแรกเราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เริ่มที่ตัวตั้ง 12,482 เขียนแบบนี้ค่ะ จากนั้นมาดูที่ตัวลบกันนะคะ 880 นักเรียนจะเห็นได้ว่า 880 ไม่มีเลขโดดในหลักหมื่นและหลักพัน เราไม่ต้องเขียนเลขโดดในหลักหมื่นและหลักพันกันนะคะ เราจะเห็นว่า 880 มี 8 อยู่ในหลักร้อย เขียน 8 ในหลักร้อยค่ะ มี 8 อยู่ในหลักสิบ เขียน 8 ในหลักสิบ มี 0 อยู่ในหลักหน่วย เขียน 0 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ จากนั้นเริ่มลบจำนวนจากขั้นที่ 1 ลบในหลักหน่วย 2 หน่วยลบ 0 หน่วย ได้ 2 หน่วย เขียน 2 ในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 ลบในหลักสิบ 80 ลบ 80 ได้ 0 10 เขียน 0 ในหลักสิบ ขั้นที่ 3 ลบในหลักร้อย 400 ลบ 800 นักเรียนจะเห็นว่า 400 ที่เป็นตัวตั้ง น้อยกว่า 800 ที่เป็นตัวลบ ดังนั้นเราจะต้องกระจายหลักพันมา 1,000 1,000 คือ 10 ร้อย เมื่อรวมกับ 400 จะกลายเป็น 14 ร้อย ในหลักพัน 2,000 กระจายมา 1,000 จะเหลือ 1,000 1400 ลบ 800 จะเหลือ 600 เขียน 6 ในหลักร้อย 1,000 ไม่มีตัวลบ เขียน 1,000 ในหลักพัน 10,000 ไม่มีตัวลบ เขียน 10,000 ในหลักหมื่น
เด็กๆจะเห็นว่า 12,482 ลบ 880 มีค่าเท่ากับ 11,602 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ วันนี้ครูไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ครูเห็นพี่นกฮูกกับพี่กระต่ายกำลังบริหารสมองเกี่ยวกับการลบเลขกันอยู่เลย เด็กๆ ลองไปดูพี่นกฮูกกับพี่กระต่ายกันสักนิดนะคะ
คุณฮูกทำอะไรอยู่คะ
ออกกำลังครับ
อะไรนะคะ
ออกกำลังสมองด้วยการฝึกการลบที่มีการกระจายนะครับ
เก๋จังเลยอะค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอคุณกระต่ายออกกำลังสมองด้วยได้หรือเปล่าคะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาฝึกทำโจทย์กันเถอะครับ
ได้เลยค่ะ น้องๆช่วยคุณกระต่ายคิดด้วยนะคะ
โจทย์ก็คือ 43,204 ลบด้วย 7,685 เท่ากับเท่าไหร่
เริ่มต้นยังไงดีล่ะคะคุณฮูก
ก่อนอื่นเราต้องเขียนตัวตั้งและตัวลบก่อนนะครับ โดยเขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกัน
อย่างนี้ใช่ไหมคะคุณฮูก
ถูกต้องครับ แล้วจากนั้นเราก็หาผลลบของจำนวนในแต่ละหลัก เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ ลุย หาผลลบในหลักหน่วยก่อน 4 หน่วยน้อยกว่า 5 หน่วย ลบไม่ได้ ต้องกระจายจำนวนในหลัก 10 ซึ่งมี 0 10 ไม่มีให้กระจาย ต้องไปกระจายจากหลักร้อย ในหลักร้อยมีอยู่ 200 กระจายไปหลัก 10 100 หรือ 10 10 ในหลักร้อยเหลือ 100 ในหลัก 10 เป็น 10 10 10 10 กระจายไปหลักหน่วย 1 10 เหลือ 90 ในหลักหน่วย 1 10 หรือ 10 หน่วย รวมกับ 4 หน่วยเป็น 14 หน่วย 14 หน่วย ลบด้วย 5 หน่วย เหลือ 9 หน่วย เขียน 9 ในหลักหน่วย หาผลลบในหลัก 10 90 ลบด้วย 80 เหลือ 1 10 เขียน 1 ในหลัก 10 หาผลลบในหลักร้อย ตัวตั้งเหลือ 100 น้อยกว่าตัวลบ 600 ลบไม่ได้ ต้องกระจายจำนวนจากหลักพัน ในหลักพันมีอยู่ 3,000 กระจายไปหลักร้อย 1,000 หรือ 10 ร้อย ในหลักพันก็เหลือ 2,000 หลักร้อย 10 ร้อย รวมกับ 100 เป็น 11 ร้อย 11 ร้อย ลบด้วย 600 เหลือ 500 เขียน 5 ในหลักร้อย
หาผลลบในหลักพัน ตัวตั้ง 2,000 น้อยกว่าตัวลบ 7,000 ต้องกระจายจำนวนในหลักหมื่น ในหลักหมื่นมีอยู่ 40,000 กระจายไปหลักพัน 10,000 หรือ 10,000 เหลือ 30,000 ในหลักพัน 10,000 รวมกับ 2,000 เป็น 12,000 12,000 ลบด้วย 7,000 เหลือ 5,000 เขียน 5 ในหลักพัน หาผลลบในหลักหมื่น 30,000 ลบด้วย 0,000 ได้ 30,000 เขียน 3 ในหลักหมื่น ดังนั้น 43,204 ลบด้วย 7,685 เท่ากับ 35,519 ค่ะ
ถูกต้องครับ เก่งมากๆครับคุณกระต่าย น้องๆก็เก่งแบบนี้ได้นะครับ ฝึกคิดกันบ่อยๆเพราะคณิตคิดไม่ยากครับผม
สนุกกันไหมคะ ในขั้นตอนการหาผลลบในการตั้งลบที่มีการกระจาย เราสามารถทำได้โดย เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน จากนั้นนำจำนวนในแต่ละหลักมาลบกัน เริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับค่ะ แต่ถ้าหากหลักใดที่ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราจะกระจายจากหลักพันไป เพื่อปรับให้ตัวตั้งมีค่ามากกว่าตัวลบค่ะ ตอนนี้เด็กๆคงได้รับความรู้เกี่ยวกับการหาผลลบ โดยการตั้งลบที่มีการกระจายกันไปแล้วนะคะ ครูหวังว่าเด็กๆจะฝึกฝนทำแบบฝึกหัดกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ